สวัสดีครับน้องๆ วันนี้กลับมาพบกับ หลักภาษาไทย นะครับ วันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องของชนิดของคำที่แบ่งตามหน้าที่นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับพี่เพชรก็แบ่งออกมาเป็นหมวดหมวดหมู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ชนิดของคำที่แบ่งตามหน้าที่ครับคำแต่ละคำเนี่ยนะครับที่เอามารวมรวมกันนะครับแล้วเกิดความหมายใหม่นะครับใจความสมบูรณ์ นะครับเราจะเรียกมันว่าประโยคนะครับเรียกว่าประโยคถ้าใจความไม่สมบูรณ์เราจะเรียกมันว่าวลีนะครับซึ่งคำแต่ละคำมารวมกันนั่นน่ะ ในในประโยคนึงเนี่ยก็จะมีความแตกต่างแล้วก็มีหน้าที่ ในการทำงานที่แตกต่างกันนะครับมันมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชนิดได้แก่นะครับคำนามคำสรรพนามคำวิเศษคำบุพบทคำสันธานแล้วก็คำอุทานนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับพี่เพชรจะพูดถึงเกี่ยวกับคำนาม นะครับแยกเป็นคำนามก็จะในบทนี้เราก็จะแบ่งออกมาเป็นเจ็ดตอนย่อยนะครับเนื้อหาคลิปก็ตั้งใจว่าไม่ให้เกินสิบห้านาที นะครับ อ่าเรามาดูกันก่อนครับคำนามครับคำนามคืออะไรคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่หรือสภาพต่างๆนะครับ แบ่งออกมาเป็นห้าชนิด นะครับ แบบชนิดที่หนึ่งก็คือสามัญนามหรือเราเรียกว่าคำนามทั่วไป นะครับ อันที่สองครับ วิสามัญนามนะครับหรือคำนามชี้เฉพาะ นะครับสมุหนาม ลักษณะนามแล้วก็อาการนามนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนกันทั้งหมดอยู่ห้าตัวนี้ นะครับในคลิปนี้ เรามาดูอันแรกก่อนครับสามัญนามนะครับก็คือคำนามทั่วๆไปที่ใช้เรียกสิ่งทั่วๆไปไม่ระบุเฉพาะเจาะจงนะครับพี่เพชรให้ความหมายว่ามันมีมากกว่าหนึ่งอย่างในสถานที่ตรงนั้นหรือใน ในบริบทหรือในบทตรงนั้นนะครับในบทสนทนาใน ในโลกนี้หรือในห้องเรียน นะครับเป็นชื่อที่ ทั่วๆไปเช่นเก้าอี้นะครับถ้าเกิดคุณครูบอกว่าอ้าวให้นักเรียนหยิบเก้าอี้มานะครับซึ่งอาจจะมีเก้าอี้สีแดงสีเขียวสีชมพูสีน้ำเงินสีฟ้านะครับเด็กทุกคนอาจจะหยิบเก้าอี้มาแตกต่างสีกันเพราะไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นสีอะไร นะครับอันนี้ก็คือคำนาม คำนามทั่วไปหรือสามัญนาม นะครับอาจจะมีอย่างอื่นที่นอกเหนือจากเก้าอี้เช่น คุณครูจะบอกว่าอ้าวนักเรียนหยิบดินสอ หยิบสีขึ้นมานะครับคำว่าสีนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นสีแดงสีเขียวสีส้ม นะครับสีอะไรเขาไม่ได้บอกนะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นคำนามที่ทั่วไปเด็กก็จะหยิบสีเอามาไม่เหมือนกันเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างนะครับไม่คือไม่เฉพาะเจาะจงนะครับในตัวอย่างก็จะมีปลาตัวใหญ่แหวกว่ายไปมาในอ่างนะครับปลาตัวใหญ่ไม่ได้ระบุว่าเป็นปลานิลปลาช่อนปลาดุก ปลาฉลามปลาตะเพียนนะครับเขาไม่ได้บอกแต่เขาบอกแค่เป็นปลาตัวใหญ่ นะครับแหวกว่ายในอ่างนะครับอาจจะเป็นอ่างอ่างอาบน้ำนะครับอ่างล้างจานอ่างล้างหน้า นะครับก็แล้วแต่ว่าจะเป็นอ่างอะไรก็ยังไม่ระบุ นะครับ อันอย่างหนึ่งคือนักเรียนเข้าแถวหน้าเสาธงตอนเช้านะครับนักเรียนไม่ได้ระบุครับว่าเป็นนักเรียนนักเรียนประถมนักเรียนมัธยม นักเรียนหญิงนักเรียนชายเขาไม่ได้ระบุก็คือเป็นนักเรียนทั่วๆไปนะครับเสาธง นะครับอาจจะเป็นเสาธงชาตินะครับเสาธงโรงเรียนเสาธงวัด นะครับเสาธงทางศาสนาเสาธงกีฬาสีนะครับก็ยังไม่ได้ระบุก็คือเป็นแค่หน้าเสาธงนะครับแต่เสาธงตรงเนี้ย นะครับมัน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 ครึ่งครึ่งกลางกลางตรงที่ว่าเราเข้าใจกันโดยพื้นฐานอยู่แล้วคำว่าหน้าเสาธงเนี่ยหมายถึงธงชาติ นะครับตรงนี้จะจะต้องระวังนิดนึงนะครับแต่คำว่าเสาธงถ้าลำพังเสาธงเนี่ย นะครับ หน้าเสาธงเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเวลาระบุเนี่ยเราจะตีความเป็นเสาธงอื่นได้แต่ถ้าเกิดมีเวลาระบุขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะหมายถึงเสาธงชาตินะครับถ้าเกิดเป็นแบบนั้นปุ๊บคำว่าเสาธงนี้จะกลายเป็นคำนามที่ชี้เฉพาะทันที มันกำกวมนะครับตรงนี้ ต่อไปคุณครูครับพานักเรียนไปเที่ยวทะเลนะครับคุณครูอาจจะมีครูผู้หญิงครูผู้ชายครูวิชาคณิตศาสตร์ครูวิชาภาษาไทยครูวิชาภาษาอังกฤษ นะครับไม่ได้ระบุนักเรียนก็พูดเหมือนเมื่อกี้ไปแล้วนะครับไปเที่ยวทะเลทะเลที่ไหนครับทะเลอันดามันนะครับมาลดีฟหรืออะไรก็ยังยังไม่ได้ระบุนะครับแต่แค่รู้คร่าวๆว่าเป็นทะเลโอเคนะนะครับคนไทยส่วนมากครับเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับคนไทยยังไม่ได้ระบุว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่นะครับแต่เป็นคนไทย ถ้ามองในมุมของประเทศไทยทางประเทศคนไทยคือคำสามัญนามแต่ถ้ามองในโลก นะครับคำว่าคนไทยจะกลายเป็นวิสามัญนามคำนามเฉพาะเจาะจงทันทีนะครับมันกำกวม นะครับภาษาคือสิ่งที่มนุษย์ใช้สื่อสารกัน อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับภาษา นะครับภาษาก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแต่รู้เป็นแค่ภาษา นะครับคือสิ่งที่มนุษย์สื่อสารกันมนุษย์ก็อาจจะเป็นมนุษย์ผู้หญิงมนุษย์ผู้ชายมนุษย์ต่างดาว นะครับก็ยังได้หมดอ่ะนี่คือคำนามที่เป็นคำนามทั่วไปหรือเราเรียกมันว่าสามัญนาม นะครับเวลาเราไปทำข้อสอบทำแบบฝึกหัดเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับเขาจะใช้คำว่าสามัญนามแต่เวลาเราในการพูดหรือในการสอนนะครับส่วนมากเราจะใช้คำว่าคำนามทั่วไป นะครับจำสองชื่อไว้ด้วยนะครับ ต่อไปครับวิสามัญนาม วิสามัญนามคือคำนามที่ระบุจำเพาะเจาะจงลงไป หรือเรียกว่าคำนามชี้เฉพาะ นะครับอันนี้ต้องจำนะเพราะว่าเวลาครูหรือติวเตอร์หรือเพื่อนๆหรือใครก็ตามที่เขาพูดเนี่ยเวลาพูดกันเนี่ยเขาจะพูดว่าวิคำนามชี้เฉพาะแต่เวลาในข้อสอบหรือในการเขียนเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าวิสามัญนาม นะครับจำชื่อไว้นิดนึงเนาะนะครับวิสามัญนามก็จะเป็นชื่อที่มันมีเฉพาะเจาะจงอย่างที่เพชรพี่เพชรบอกเมื่อตอนต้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 นคลิปว่า มันจะระบุไปเลยนะครับในพื้นที่ตรงนั้น ในห้องเรียนนั้นในสถานที่ตรงนั้น นะครับแต่ถ้าเกิดมันขยายออก นะครับอาจจะกลายเป็นคำนามสามัญไปได้ นะครับ อ่ะขุนช้างขุนแผนครับ ขุนช้างขุนแผนเป็นเรื่องเล่าของจังหวัดสุพรรณบุรีพี่เพชรถามก่อนครับขุนช้างกับขุนแผนนี่คนเดียวกันหรือเปล่า คนละคนนะขุนช้างก็คนหนึ่งนะขุนแผนก็คนหนึ่งนะมันเป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องเล่านะครับขุนช้างในเรื่องนี้ ในเรื่องเรื่องเล่าของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีขุนช้างแค่คนเดียว แล้วก็มีขุนแผนแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นมันจะพอเจาะจงได้เลยครับว่าเป็นคนไหนเราชี้ได้เลยครับ ชี้เลยว่าถ้าเกิดถามว่าอ่า เอา ประภัสราสมมุติในห้องเรามีคนชื่อประภัสรานะครับประภัสราปุ๊บนะครับคุณครูบอกว่าอ้าวนักเรียนทุกคนชี้ไปที่ประภัสราเราจะสามารถชี้ทุกคนจะชี้ตรงไปที่ประภัสราได้เลย เพราะคำว่าประภัสราเป็นคำนาม ชี้เฉพาะ มีอยู่คนเดียววิสามัญนามแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในห้องมีประภัสราสองคน นะครับแล้วครูบอกว่าอ้าวนักเรียนทุกคนชี้ไปที่ประภัสรามันจะชี้ไปที่ประภัสราหนึ่งกับประภัสราสอง จะไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงไปที่คนเดียวแล้วดังนั้นนะครับ ถ้ามีแค่คนเดียว ถ้าเป็นชื่อคนนะถ้ามีแค่คนเดียวในพื้นที่ตรงนั้นจะถือว่าเป็นคำนามชี้เฉพาะนะครับหรือวิสามัญนามนะครับมันจะมันจะมันจะแตกต่างกันตรงที่เรื่องของสถานที่ นะครับส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีครับอันนี้เฉพาะเจาะจงอยู่แล้วว่าในโลกนี้ไม่มีจังหวัดสุพรรณบุรี ที่สอง มีแค่ที่เดียว นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นชี้เฉพาะ นะครับ เจ้าน้อยหน่าชอบคาบรองเท้าของชมพู่ไปกัดเล่น นะครับ ในประโยคนี้นะครับมีน้อยหน่าแค่ตัวเดียว นะครับแล้วก็มีคนคนชื่อชมพู่แค่คนเดียว นะครับดังนั้นคำว่าเจ้าน้อยหน่ากับชมพู่เลยกลายเป็นคำนามชี้เฉพาะหรือเป็นวิสามัญนามนั่นเอง นะครับเขาชอบไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กับชัยวัฒน์ อย่างที่เพชรบอกครับสุพรรณบุรีทั้งโลกมีอยู่แค่จังหวัดเดียวเชียงใหม่ทั้งโลกก็มีอยู่แค่จังหวัดเดียวถ้าพูดถึงนะครับว่าถามคนทั้งโลกว่าเชียงใหม่ ทุกคนไปเจอกันที่เชียงใหม่ปุ๊บนะครับทั้งโลกจะต้องมาประเทศไทยแล้วก็พุ่งตรงไปที่จังหวัดเชียงใหม่ โอเคนะแต่ถ้าพูดทั้งโลกถึงชัยวัฒน์อาจจะไม่ได้มีคนเดียว นะครับอาจจะไม่ได้มีคนเดียวแต่ดูบริบทของประโยคก่อนครับบริบทก็คือเนื้อหาของประโยคตรงนั้นนะครับเนื้อหาประโยคตรงนั้นไม่ได้บอกว่า ชัยวัฒน์หนึ่งชัยวัฒน์สอง นะครับหรือชัยวัฒน์ชัยวัฒน์เนี่ยมันไม่มีการซ้ำชื่อกันก็คือให้เข้าใจเลยว่ามันมีชัยวัฒน์แค่คนเดียวดังนั้นชัยวัฒน์ก็เลยกลายเป็นคำนามชี้เฉพาะ นะครับเป็นวิสามัญนาม อ่ะจังหวัดเชียงรายครับเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย นะครับเชียงรายก็เหมือนกับเชียงใหม่นะครับพี่เพชรไม่อธิบายแล้วนะส่วนประเทศไทยครับในโลกนี้มีมีประเทศที่ชื่อว่าประเทศไทยกี่ประเทศครับ ประเทศเดียว ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นคำว่าประเทศไทยเลยกลายเป็นคำนามชี้เฉพาะ อ่ะ นะครับสมชายมีน้องสาวชื่อสมศรีและสมหญิง นะครับสมชายมีน้องสาวชื่อสมศรีและสมหญิงในบริบทตัวนี้หรือในประโยคนี้ นะครับ มีสมชายแค่คนเดียว มีสมหญิงแค่คนเดียวมีสมศรีแค่คนเดียวดังนั้นสมชายสมศรีสมหญิงเลยเป็นวิสามัญนาม แต่ถ้าอยู่ๆลอยๆน้องๆพูดออกมาว่าสมชาย นะครับสมศรีสมหญิงขึ้นมาปั๊บ อาจจะนะครับอาจจะกลายเป็นคำนามทั่วไปได้นะครับเพราะชื่อนี้เป็นชื่อมาตรฐานในเมื่อในสมัยประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนที่เขาใช้ตั้งชื่อกัน นะครับเพราะฉะนั้นจะมีคนชื่อสมชายมากสมศรีอยู่มากแล้วก็สมหญิงอยู่มาก โอเคนะครับตอนนี้น้องๆแยกออกแล้วน้องมันจะมาเป็นคู่ๆนะ สามัญนามกับวิสามัญนามทั่วไปกับชี้เฉพาะนี่คู่แรกเราจบไปแล้วนะครับ ต่อไป สมุหนามครับ สมุหนามคือคำนามที่แสดงลักษณะของหมวดหมู่ครับเป็นกลุ่ม แสดงถึงกลุ่มครับ เป็นคำนามที่บอกถึงกลุ่ม โอเคไหมครับเป็นคำนามที่บอกถึงกลุ่ม นะครับเช่นโขงช้างครับทำลายไร่แตงโมและข้าวโพด โขงช้างก็คือกลุ่มช้างกลุ่มหนึ่งครับอาจจะไม่สามารถระบุได้ว่าช้างกี่ตัวแต่มันมาเป็นโขงอาจจะสองตัวสามตัวหรือสิบตัวหรือยี่สิบตัวเราเดาไม่ได้แต่เรารู้เลยว่ามันมามาไปกลุ่มใหญ่ๆเรียกว่าโขงช้าง นะครับตรงนี้คำว่าโขงตรงนี้ครับเราเรียกว่าสมุหนาม โอเคไหมเดี๋ยวมันจะมีคู่ของมันนะสมุหนามนี่นะจะเป็นมันจะไปคู่กับลักษณะนาม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ฝูงแมลงปอบินมาจากชายป่าฟากนั้น เห็นไหมครับฝูงแมลงปอไม่ได้แมลงปอตัวเดียวครับมาเป็นฝูงเป็นฝูงก็คือมาเป็นกลุ่ม นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าฝูงเนี่ย ก็เลยเป็นลักษณะเป็นเอ่อเป็นสมุหนามที่บอกถึงแมลงปอ แมลงปอเป็นคำนามทั่วไปนะครับแต่คำว่าฝูงจะเป็นสมุหนามที่บอกถึงกลุ่มของแมลงปอ กลุ่มนักเรียนทยอยเข้าสู่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เห็นไหมครับไม่ได้นักเรียนคนเดียวแล้วเป็นกลุ่ม นะครับอ่ะเดี๋ยวเพชรจะกลับมาสไลด์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่จะกลับมาเดี๋ยวเราไปดูคู่ของมันก่อนเมื่อกี้สามัญนามคู่กับวิสามัญนามทั่วไปคู่กับชี้เฉพาะสมุหนามจะคู่กับลักษณะนาม นะครับลักษณะนาม ลักษณะนามคืออะไรครับลักษณะนามคือคำนามที่แสดงลักษณะของสิ่งของต่างๆขออนุญาตกินน้ำนะครับ ลักษณะนามที่แสดงลักษณะของคำนามที่แสดงลักษณะของสิ่งของต่างๆ เขาซื้อปากกามาสี่ด้ามและไม้บรรทัดหนึ่งอัน ปากกาใช้คำนามลักษณะนามเป็นด้ามนะครับฤาษีตนนี้บำเพ็ญตบะจนอภิญญาแก่กล้าคำว่าตนครับเป็นลักษณะ เทียนไขเล่มนี้เห็นไหมครับเล่มนี้เป็นลักษณะเทียนไขเป็นเล่มนะครับ แต่ส่วนมากเราเรานานวันเข้าเราก็ใช้คำว่าอันหมดเลย ซึ่งจริงๆเราใช้ไม่ถูก นะครับเป็นคนซื้อมาจากตลาดวันเสาร์ นะครับซึ่งลักษณะนามเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับน้องสามารถไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้อ่ะเดี๋ยวพี่เพชรเอาเป็นตัวอย่างมา ละกัน นะครับอย่างเช่นลักษณะนามที่ใช้กับพระพุทธเจ้าพระราชานะครับเทวดาหรือเจ้านายชั้นสูงเราเจ้าเจ้านายชั้นสูงก็คือเอ่อ จะเรียกว่าไงดีจากพระมหากษัตริย์ลงมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นหม่อมต่างๆใช่ไหมครับตรงนี้เราเรียกว่าเจ้านายชั้นสูง นะครับเราจะใช้ลักษณะนามคือพระองค์ โอเคไหมพระองค์แต่ถ้าเกิดลงมาเป็นเจ้าชายเป็นเทวดานะครับเราจะใช้คำว่าองค์ นะครับพระภิกษุสามเณรนักบวชนักพจน์นะครับเราจะใช้คำว่ารูป โอเคไหมนะครับเช่นพระภิกษุสองรูปไม่ใช่พระภิกษุสองคนพระภิกษุสองรูปสามเณรสามรูปนักบวชห้ารูป นะครับจะใช้เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับส่วนคำว่าตนจะใช้กับยักษ์ปีศาจภูตผีฤาษี นะครับเช่นยักษ์ห้าตนก็มียักษ์มาห้าตัวนะ นะครับแต่เราใช้ผิดนะ จริงๆเราใช้ผิดนะครับ ปีศาจห้าตนนะครับภูตห้าตน นะครับส่วนคำว่าตัวนะครับก็เป็นลักษณะนามเช่นกัน สัตว์เดรัจฉานใช้กับสัตว์เดรัจฉานทุกชนิดโต๊ะเก้าอี้ของใช้เช่นหมาสองตัวแมวสี่ตัวนะครับเก้าอี้ห้าตัว โต๊ะหกตัวม้านั่งหกตัวไม่ใช่เก้าอี้ห้าอันม้านั่งหกอันนะครับเป็นตัวนะครับใช้ตัว นะครับถ้าเป็นภาชนะผลไม้นะครับหรือใบไม้จะใช้คำว่าใบ โอเคไหมเอาจานมาสองใบ นะครับ ถ้าเป็นละครภาพยนตร์สารคดีนวนิยายจะใช้คำว่าเรื่อง นะครับวันนี้เราดูละครไปแล้วสี่เรื่อง เห็นไหมครับ สิ่งของหรือกิจกรรมที่เป็นสามัญทั่วไปจะใช้สิ่งหรืออัน ปี่ขลุ่ยใช้เหล่า ช้างป่าช้างบ้านใช้คำว่าเชือก ช้างหลวงใช้คำว่าช้าง ช้างป่าช้างบ้านช้างหลวงต่างกันยังไง ช้างป่าก็คือช้างที่อาศัยอยู่ในป่า ช้างบ้านก็คือช้างที่ชาวบ้าน เลี้ยงไว้เพื่อมาใช้งานในการลากซุงหรือไปในต่างๆ ส่วนช้างหลวงก็คือช้างที่ใช้ในการทำศึกสงคราม ในสมัยก่อน นะครับ นาฬิกานี่เราเรียกเรียกเป็นเรือน มีเยอะมากนะครับ ลักษณะนาม แต่ประเด็นเนี่ย ตรงนี้พี่เพชรมองว่าน้องๆสามารถเข้าไปค้นค้นคว้าเพิ่มเติมได้ แต่ให้เข้าใจลักษณะของมันว่าเออคำนามนะ กลับไปดู คู่เมื่อกี้สมุหนาม เห็นโขงไหมครับ เห็นโขงไหมครับ ถ้าพี่เพชรเอาคำว่าโขงเนี่ยไปไว้ข้างหลัง เออ มีปากกาไหมเนาะ อ่าพี่เพชรเอาคำว่าโขงนะครับ ไปไว้ข้างหลังช้าง นะครับ เอาคำว่าโขงไปไว้ข้างหลังช้างปั๊บ นะครับ ช้างหนึ่งโขง ช้างสองโขง นะครับ จะกลายเป็นกลุ่มๆ ดังนั้นคำว่าโขงจะถูกเปลี่ยนกลายเป็น ลักษณะนาม ที่จริงมันมันมันเหมาไม่ได้นะ แต่ลักษณะให้น้องๆเห็นว่าถ้ามันโยกไปอยู่ข้างหลังปั๊บเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยน โขงนี้โขงกอโขงบีโขงซี อ๋อพูดผิดโขงกอโขงขอโขงคอนะครับ เป็นกลุ่ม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  นะครับ เอ่อมันเครื่องมันจะช้าๆเพราะว่าเราเปิดหลายโปรแกรมซ้อนกัน นะครับ มันจะมาเป็นกลุ่มๆอย่างเช่นฝูงแมลงครับแมลงมาห้าฝูง แมลงห้าฝูงครับ ห้าฝูงอาจจะเป็นแมลง อาจจะเป็นผึ้งต่อแตน แมลงปอ นะครับ แมลงสาบมาห้าฝูงเลย เห็นไหมครับก็จะเป็นลักษณะนามได้ นักเรียนกลุ่มนักเรียนเป็นถ้ามันอยู่ข้างหน้าคำนามจะเป็นสมุหนามแต่พอย้ายไปอยู่ข้างหลังคำนามปั๊บ จะกลายเป็นลักษณะนามนักเรียนหกกลุ่ม มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ อาจจะมีสิบกลุ่มครับแต่นี่หกกลุ่มคือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่มาหกกลุ่ม โอเคนะเราไม่ใช้คำว่าคนแล้วนะอันนี้มันมาเป็นกลุ่ม นะครับอันนี้จำให้ดีๆนะครับมันจะสับสนนะ อ่ะสุดท้ายครับอาการนาม นะครับอาการนามหมายถึงคำนามที่แสดงอาการหรือสภาพครับแต่ไม่ใช่เป็นกิริยาตัวนั้น คำกริยา คือคำที่ต้องแสดงท่าทางได้เช่นลุกเดินนั่งโบกมือนะครับปรบมือหัวเราะ พวกนี้เป็นกริยาแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าอยากจะเปลี่ยนคำกริยาพวกนี้นะครับให้กลายไปเป็นคำนาม นะครับเราจะเติมคำว่าการกับคำว่าความนำหน้า รวมไปถึงคำวิเศษด้วยนะ ช้าเร็ว มากน้อยมากน้อยนี่เติมได้ไหมเอาช้านี่เอาเร็วดีกว่า นะครับ อ่าเร็ว เร็วเป็นคำวิเศษถ้าพี่เพชรอยากจะเปลี่ยนคำวิเศษนั้นให้กลายเป็นคำนามก็เอาคำว่าการหรือคำว่าความเติมนำหน้าเข้าไป ปุ่มเปลี่ยน เป็นคำ นามทันทีซึ่งพอเปลี่ยนปุ๊บเราเรียกคำนามประเภทนั้นว่าอาการนาม ดูตัวอย่างนะครับความรักทำให้คนเราอ่อนแอจริงไหม ไม่รู้นะครับบางคนก็ทำให้คนเราเข้มแข็งขึ้นนะครับอันนี้ก็อยู่ที่หนังสือเขาแต่งมานะครับคงคนแต่งคงกำลังอกหักอยู่ นะครับความรักทำให้คนอ่อนแอคำว่ารักครับ เป็นการแสดงออก นะครับพอเติมคำว่าความเข้าไปปุ๊บคำว่าความรักเลยกลายเป็นคำนาม อร่อย อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อยแสดงท่าทางได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะน่าจะจัดอยู่ในกลุ่มของคำวิเศษนะครับความอร่อยนะครับความอร่อยเห็นไหมพอเติมคำว่าความเข้าไปปุ๊บกลายเป็นคำนามทันที อาการนามความอร่อยของอาหารอยู่ที่การปรุงรสปรุงรสก็คือการเอาเครื่องปรุงต่างๆใส่เข้าไปเป็นกิริยาที่กิริยาที่เราสามารถกระทำลงไปได้ แต่เราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องปรุง เราเลยเติมคำว่าการเข้าไปคือการปรุงรสก็คือเป็นลักษณะที่จะบอกว่าถ้าถ้าจะอร่อยต้องต้องต้องปรุงนะ นะครับการศึกษาศึกษาคือการศึกษาหมายถึงเรียนครับ พอเข้าถึงการศึกษา ในวันนี้ต่างจากอดีตไปมากเขาพูดถึงรูปแบบของการเรียนทั้งหมด แต่ไม่ใช่วิธีเรียนนะไม่ได้เรียนตอนนี้นะ โอเคไหมครับนี่ก็เป็นลักษณะเบื้องต้นก็คือการเติมคำว่าการกับคำว่าความลงไปในคำกริยาบางคำเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทุกคำนะ นะครับแล้วคำถามเกิดขึ้นแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่ามันได้หรือมันไม่ได้ นะครับพี่เพชรก็จะตอบแบบสั้นๆเลยนะครับว่าน้องๆต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะครับเพราะคำพวกนี้จะไปอยู่ในหนังสือครับอยากจะเป็นนิยายนะครับวรรณกรรมต่างๆนะครับ มันจะไปอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าน้องๆไม่ได้อ่าน น้องก็ลองออกคำว่าการกับความว่าความเติมเข้าไปดูครับแล้วดูแล้วมันมีใจความสมบูรณ์ไหมมีความหมายไหม ถ้ามันมันฟังแล้วมันแปลกๆมันแม่งๆเอ๊ะอะไรไม่เข้าใจแปลว่ามันไม่ใช่ละ นะครับแต่มันมีข้อยกเว้นด้วยนะ ถ้าเอาคำว่าการกับคำว่าความเนี่ยไปเติมหน้าคำที่ไม่ใช่คำนามที่เป็นเอ้ยไม่ใช่เติมหน้าคำที่ไม่ใช่คำกริยาหรือคำวิเศษปั๊บนะจะถือว่าเป็นสามัญนามทันทีนะ เช่นคำว่าเมืองเนี่ย เมือง เมืองก็คือ ชุมชนที่ผู้คนอาศัยอยู่รวมกันพอคำว่าการเมืองเข้าไปปุ๊บความหมายเปลี่ยนนะครับมันจะกลายไปอยู่ในรูปของ คำประสม จำได้ไหมครับในคลิปก่อนๆคำประสม นะครับพอคำว่าการกับคำว่าเมืองมารวมกันปั๊บเกิดความหมายใหม่ คือการเมืองก็คือสิ่งที่ คนเราจะต้องมาบริหารมาจัดการนะครับอย่างคำว่าบ้าน นะครับเอาคำว่าการเข้ามาใส่ปุ๊บเป็นการบ้านการบ้านก็คือสิ่งที่เราต้องเอากลับมาทำที่บ้านคุณครูแจกการบ้านแล้วให้เรากลับมาทำที่บ้านเราเรียกว่าการบ้าน นะครับการป่าไม้เห็นไหมครับการกับป่าไม้ไม่เกี่ยวกันแต่พอมันรวมกันปุ้มเกิดความหมายใหม่ นะครับแต่ก็ยังเป็นคำนามอยู่ แล้วเป็นคำนามทั่วไปด้วย นะครับอันนี้ต้องระวังดีๆนะครับต้องเติมเฉพาะคำกริยาแล้วก็คำวิเศษ โอเคไหม นะครับอ่ะมันก็อยู่ประมาณนี้หมดหรือยังหมดแล้วนะครับอันนี้เพชรขอทวนกลับไปก่อน กลับไปหน้า อ่านะครับคำนามมันอยู่ห้าแบบนะครับสามัญนามวิสามัญนามคู่กัน ทั่วไป จำเพาะ จำสามัญพอครับสามัญคือทั่วไปถ้ามันมีวิมาปุ๊บก็เฉพาะเลย ที่เหลือมันเขียนเหมือนกัน นะครับสมุหนามกับลักษณะนาม คู่กัน สมุหนาม นะครับบอก กลุ่มอยู่ข้างหน้าคำนามลักษณะนามบอกลักษณะอยู่ข้างหลังคำนามหน้าหลัง ส่วนอาการนามก็คือเอาคำกริยาแล้วก็คำวิเศษมาเติมซะ นะครับมาเอาคำว่าการกับคำว่าความไปเติมพูดผิดเอาคำว่าการกับคำว่าความไปเติมในคำวิเศษซะจบเป็นอาการนามยกเว้นมีข้อแม้ว่าถ้ามันไม่ใช่คำวิเศษหรือคำคำกริยาจะกลายเป็นวิสามัญนามทันทีแล้วจะถือว่าเป็นคำประสมด้วยนะครับ โอเคสำหรับใน ตอนที่หนึ่งนะครับเรื่องของชนิดของคำคำนามเราจบเท่านี้นะครับถ้าน้องๆคนไหนมีคำถาม นะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ถ้าในใน YouTube มันจะคอมเมนต์ไม่ได้นะครับเพราะว่าช่อง YouTube นี้เอ่อพี่เพชรสร้างมาเป็นช่องสำหรับเด็กนะครับมันก็เลยปิดคอมเมนต์อัตโนมัติ นะครับก็ก็ไปคอมเมนต์ใน Facebook แทน นะครับไปคอมเมนต์ใน Facebook หรือไปคอมเมนต์ใน ในในเว็บไซต์นะครับ คลิปตัวนี้จะถูกเอาไปขึ้นเว็บไซต์อยู่ สามสี่ เว็บก็เช่น เด็กชิน ดอท คอม นะครับ เค พี eClass Maechan eClass นะครับ ก็จะไปขึ้นอยู่ สาม ที่ แล้วก็ไปอยู่ใน Facebook นะครับ ถ้าไปอยู่ใน YouTube น้องๆดูผ่าน YouTube พี่เพชรขอความรบกวนกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เผื่อพี่เพชรมีคลิปเนื้อหาเรื่องบทเรียนต่างๆ เอาขึ้นนะครับ น้องๆก็จะได้กลับมาติดตามแล้วก็ทบทวนนะครับ ส่วนใน Facebook ฝากติดฝากกดไลค์กดติดตามเพจให้นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ชอบไม่ชอบอยากให้ปรับปรุงตรงไหนนะครับ หรือมีตรงไหนที่ยังสงสัยเพิ่มเติมพิมพ์มาได้เดี๋ยวเพชรจะทำคลิปอื่นเพิ่มเติมไปให้นะครับ วันนี้ตั้งใจจะทำคลิป สิบห้า นาที แต่เกินมา สิบ นาที ต้องขออภัยน้องๆทุกคนนะครับ และเพชรก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ตอนที่หนึ่งนี้ น่าจะทำให้น้องๆเข้าใจวิชาภาษาไทยมากขึ้น และนำไปใช้ประกอบกับการเรียนที่โรงเรียนได้เข้าใจมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้พี่เพชรขอลาตรงนี้ก่อนนะครับ เจอกันใน อี พี สอง นะครับ ที่เป็นเรื่องของคำสรรพนามนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ